อินฟูหญิงโรดอินฟูอันตีอินฟูแก้ประหลาดอินฟูคิมโฮ
ฟูอันตี้
อินฟูผู้ใดอาโคอินฟูเจเดนอินฟู เราเป็นอินฟูครอบครัวค่ะ
อีหลี
เราไม่มีนะคะที่จะมาอินฟูรอบนอกไม่ค่ะ
อีหลี
เพราะว่าอย่างเขาเอาอันมันมีตรงที่ว่าที่อินฟูรอบนอกน่ะ
มาซื้อเรา
มาเป็นแนวมือแนวแบบ
หนึ่งแถมหนึ่งอยู่ในตะกร้าหมดอีกแล้วปักไม่โอเคค่ะคุณมดมดหนึ่งแถมหนึ่งนะคะแม่เจ้าขาไปเอาเลยค่ะทุกคนนางบีขอ400บ้านภายใน1 ชั่วโมงหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
พอแล้วลูกป้ากิบนอนหนึ่งแถมหนึ่งเด้อพระเจ้าเด้อนะคะพระเจ้าขาสินค้าอยู่ในตะกร้า ไป สั่งครั้งแรกค่ะเห็นน้องอลาแต่ว่ากินดีขอบคุณนะคะคุณจอยบุญชื่น
กินโลดมุเจ้าเอ้ย มุเจ้าเห็นบ่ชุมือเนี่ยเขาบ่รู้เด้ว่าเขาฉีด เดสมอเลมือใด
เออ
เพราะฉะนั้นทุกวันเนี้ยที่เราลมหายใจที่เรามีอยู่อะ เราต้องทำให้เราสวยค่ะ
แมน
ไม่ใช่ว่าเราจะทำให้เราดูขี้เหร่หรือเฒ่าลงค่ะ
ตอบหน่อยค่ะว่าจังไหนคะแป๊บหนึ่งเด้อเดี๋ยวนางบีปักหมุดให้ก่อนค่ะแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ หนึ่งแถมหนึ่งค่ะหนึ่งแถมหนึ่งค่ะแปลเลยค่ะ อย่างนี้ ชาไทยถ่ายเหมือนกาแฟใช่ค่ะ สั่งอีกหนึ่งคู่ค่ะแล้วอร่อยดีมากขอบคุณนะคะวันนี้ได้รับ2 ชุดแล้วค่ะขอบคุณนะคะ สั่งอีกค่ะสั่งอีกค่ะทุกคนค่ะ
ฉีดนั่นแล้ว
คูปอง 15% ถ้าใครสั่ง2 ชุดเหรอ ถ้าใครสั่ง2 ชุดมีคูปอง 15% ให้ไปกดเอาเด้อ ไปกดเอาเด้อของมาหอดแล้วจ้ามืออื่นลองเด้อเดี๋ยวมาบอกขอบคุณนะคะสั่งซื้อแล้วนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขออีก400บ้านค่ะ ขออีก400บ้านค่ะ
ผัวตัดผัวจะหาเมียใหม่แล้วใช่ไหมกิ๊บ
คนมานี้จ้า
ไอ้ลักกี้จะได้แม่ใหม่ละ
หนึ่งแถมหนึ่งเนอะมันจะค่ะกินมานานแล้วค่ะระบายจริง
ไหนเอามาดิจะแพ็ค
ระบายดีจริงค่ะ confirm ขอบคุณนะคะ
นู่นไง อันเตี้ยไปนู่นไป
ก็ถ่ายดีจ้ะถ่ายจนแฟนบอกกินอะไรมาท้องเสียเหรอ
อันนี้กาแฟ
ถ้าเกิดว่ากินไปเรื่อยๆนะคะมันจะทรงตัวนะคะไม่เจ้าขาแล้วบัดนี้เจ้ากสิได้อึทุกวันนะคะ คือมันดีดีดีหลีค่ะมันเจ้าขา หนึ่งแถมหนึ่งอยู่ในตะกร้าค่ะนางบีขอ400บ้านนะคะภายใน1 ชั่วโมง เด้อพระเจ้าเด้อ นะคะถ่ายวันละกินวันละ2 ซองได้ค่ะ ได้ค่ะอาลาเทมาอีกสิลูก
ไม่อันนี้ก่อนนี่มันเต็มเอาอันนี้ก่อน
อันนั้นนี่ยัง
กาแฟ
ปาด
เดี๋ยว
ดูโก้อยู่นู่น
ขอเทอีกรอบหนึ่งแล้วก็แปะ ขอเทอีกรอบหนึ่ง ไหนอันตี้ดูก็ไหนดูออเดอร์
ใช่หลังจาก1 ทุ่ม
ทุกคนคะดูออเดอร์ อันนี้คือออเดอร์ที่นางบีขายตะกี้นี้นะคะ
เฮ้ยกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า ไอ้โอ้ระวังนะกระเป๋าแกงด้วยนะ
เกี่ยวนะใคร
เบิ้งเป็นยัง หมดอีกแล้วเหรอ
ฮะหมดอีกแล้ว
Yes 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 เบิดอีกแล้ว ของแท้มันเป็นยังซี่ ปาดมาค่ะแท้1 2 3นะคะ ขอ400บ้านค่ะ ขอ100ที่1หน่อยค่ะ ทุกคนนี่คือออเดอร์ตอนนี้นะคะมือเจ้าขา
เอ้ยมีเจ้าของ
ออเดอร์ที่นางบีขายตะกี้นี้ค่ะ ตอนที่นางบีจบไลฟ์ เบิ้งเอาโลดค่ะมือเจ้าขาเบิ้งเอาโลดค่ะ ว่ามันคักหรือไม่คัก
โอเค ไทโก้ เขียวโก้ เขียวแพ้
มูเจ้าขาสุดยอดบอ กินมาหลายยี่ห้อ นะเจอของนางบีคือดีมาก ตอนอยู่เกาหลีกินตลอด
ปรบมือสิคะรออะไร
ขอบคุณนะคะ มาไทยก็กินนะคะ แต่ไม่กินก็อดไม่ได้ อุ้ยขอบคุณค่ะ
ตาสานอนแบบ
หนึ่งแถมหนึ่งอยู่ในตะกร้าค่ะพระเจ้าขารีบเลยค่ะ หนึ่งแถมหนึ่งอยู่ในตะกร้าค่ะข้าวค่ะ ดูไม่ผิดนะคะพระเจ้าขาเฮ้ยมึงเอากระดาษเปล่ามาให้กูดูหรือเปล่าอีบีดูค่ะ ดูค่ะ
ถ้าบาร์โค้ดมันโชว์ได้นะ
นี่คือ บาร์โค้ดมันโชว์ไม่ได้ มันโชว์ไม่ได้ค่ะ
ถ้าบาร์โค้ดโชว์ได้
ไม่มีนะคะหน้ามงหน้ามา
ไม่จำเป็นค่ะ
อ๋อผมมีเงินจ้า
บอค่ะบอมักขายของยังสั้น บอมักขายของยังสั้นค่ะ ไม่ชอบขายของที่แบบว่า ทำเป็นน่ะ บอค่ะ
อันนี้ก็ของแท้ล้วนๆ
แต่มึงข่อยขายป่านนี่มือเจ้าเอ้ย ขนาดขายของจริงขายของอีอย่างจังซี่มือเจ้าขานางบียังเคยว่า มันจริงหรือเปล่าวะสันมาดูค่ะ มาเบิ่งอโลดค่ะ ไปถามเบิ่งโลดค่ะว่ากาแฟของนางบีตอนนี้เป็นยังไง หมดอีกแล้วเหรอคะ พาดเบิดอีกแล้วเบิดอีดีเบิดอีดีขอบคุณค่ะ400บ้านนะคะพระเจ้าขาขออีก400บ้าน1 2 3ปักหมุด ปักหมุดค่ะปักหมุดค่ะ
ค่ะค่ะเดินเลยค่ะ
หนึ่งแถมหนึ่งอยู่ในตะกร้า
อยู่ในตะกร้านะคะ
หนึ่งแถมหนึ่งอยู่ในตะกร้าวันนี้โปรโมชั่นวันสุดท้าย ใครที่เข้ามาเจอคุณคือคนที่โชคดีค่ะ เพราะว่ามือนี่
สุดๆค่ะ
โปรโมชั่นมือสุดท้ายแล้วเดนนอท็อป
ถือว่าเป็นโปรเซอร์ไพรส์เลยนะ
เอียงนี่
แล้วก็ใครที่เข้ามาถือว่าเซอร์ไพรส์มากเลยนะคะ
มันคือแกะบ่ได้
อันนี้ทำหน้าแบบนี้สิ
แกเป็นไรอ่ะ
แล้วก็
ไปเอาค่ะไปเอาค่ะ
ไอ้ยังขึ้นพี่
แก้วโง่1,500
ฮะ
อ๋ออันนี้ก็แก่ก็ได้
มาไหน
1,500เนี่ย
วิวแลกวานาดิโก
ไม่มันรวมหลายอย่างไงแต่แค่กาแฟก็1,000
รวมหลายอย่าง
ตะกร้ามตรอนยากาแฟในโรงงาน ไฟหายไฟ
แก้วมึงพูดสวยเขาก็ฟังออกอยู่หรอกว่าของมึงนะบ่พอขาย
ถึงพวกผมจะน้อยแต่พวกผมก็คุณภาพนะครับ
แม่หมดแล้วเอา
เลิศ นี่อย่างที่เปิดไว้แต่
yes yes สะใจจังเลยขายของแบบนี้
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังไม่ได้ของหมดแล้ว
เห็นไหมบอกแล้ว
รถช่าง
สะใจมากขายของอย่างที่สั่งไป2เซตขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เก็บมาเหอะแล้ว
มูเจ้าขา
เก็บไปนี่ผัวเลิกแล้วนะ
นางบีขอ400ค่ะ
เดี๋ยวไปเอารถบล็อก
ไม่ต้องมา
นางบีขอ400ค่ะมูเจ้าขานางบีขอ400บ้าน
ว่าเราครับ
ขอ400บ้านค่ะภายใน1ชั่วโมงทุกคนคิดว่านางบีทำได้ไหมคะ
ได้
กาแฟโปรโมชั่นวันสุดท้ายมาเบิ่งเอาโลดค่ะทุกคนค่ะ
ขอให้เราลง
นอน
จงมีสติในการ
ท็อฟฟี่ พี่ถามจริง เราขายแบบนี้วันละ 5-6 พันบ้านมากี่วันแล้ว
โอ้โห
5 วัน
วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เกือบอาทิตย์
เกือบวัน
5 วันแล้ว
5 วันวันนี้วันที่ 6แล้วไหม
เต็มเต็ม
มื้อนี้วันที่5
เที่ยงคืนนี้ก็ครบวันที่6
โอ้ใช่ก็เที่ยงคืนนี้ครบ6ทุกคน เบื้องตาซุ้มข่อยเอาง่ายๆเราไม่ต้องพูดอะไรมาก
แล้ววันละ คือวันละ 5-6 พันออเดอร์นะคะทุกคนค่ะ
แล้วรูปที่โพสต์คือรูปที่
ของจริง
ทุกวันของจริงถ่ายทุกวันล่าสุดทุกวันเราไม่มีภาพสต็อกนะคะขอโทษ ทอฟฟี่คือรอแทะอย่าสิมารออย่าฝ้าวหนูกำลังอธิบายอย่าฝ้าวส้มข่อย ทุกภาพทุกวิดีโอ ไม่มีนะคะที่เป็นสต็อกค่ะ นั่นคือภาพจริงระหว่างวันที่เราโพสต์ลง
จริงๆแล้วมันมีมากกว่านั้นแต่เขาบ่มีเวลาโพสต์ดอ่ก
นะคะ ใช นะคะทุกคนอ่ะกดตะกร้า
ก็เขาบอกว่าให้
ในตะกร้านะคะผู้เจ้าขา
พี่จะเอาวันนี้
กาแฟ นะคะ1แถม1 290 บาทผู้เจ้าขาชีวิตคนเราทุกวันนี้เขาจะต้อง
งาม
งามเพราะว่าอะไร
เบิดแล้วอุ้ยอีห่าค่ะแต่บอกกับอ่านคอมเมนต์แน่ว่ามันเบิ
เอาบ่ เอากะละเดี๋ยวอธิบายเพื่อนเอาปักอีกรอบหนึ่งจะอธิบายเพื่อนฟัง
ด โอ้ยเนาะสั่งแล้วค่ะขอบคุณนะคะ
โอ้
ทุกคน
เอาล้างให้อันเต้หน่อย
100บ้านแล้ว
ล้างแผล อีก300ค่ะ
อีก300ค่ะทุกคน